บอกว่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่าบางทีการเสพติดบางอันที่ตอนที่คุณแม่เสพเนี่ยมันเป็นการเสพซึ่งเรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีแต่คุณแม่ก็ก็บอกลูกแล้วว่ามันไม่ดี
ใช่
อืม
แต่พอคุณแม่ไปเสพติดปั๊บตรงนั้นเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องมาถึงหนูยังไงบ้างคะ
ให้นมตอนเด็กมากอันนั้นก่อนเข้าคุกครั้งแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเขาไม่ฉีดยาเ
อืม
ค่ะ
ข้าไปในเส้น
อืม
หนูเองจะไม่กินนม
แสดงว่าหนูก็มีการติด
ติดยาจากนม
นมแม่
ใช่ตอนเด็กเด็กคือทารกนะพี่
อืมอืม ค่ะ
แล้วที่บอกว่าชีวิตของน้องเติบโตมาอย่างที่เรียกว่าครอบครัวค่อนข้างมีความยากลำบากให้น้องเล่าเองว่าอะไรคือสิ่งยากๆที่เจอ
อืม ค่ะ
อืมด้วยความที่เราเป็นเด็กหลายบ้าน
อืม
เราไม่ได้เติบโตในครอบครัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เราเอ่อโดนพ่อแม่ไม่เลี้ยงแต่เด็กหนูบอกก่อนเพราะว่า
อืม
พ่อแม่เราพอคลอดมาไม่ถึงสองปีไม่แน่ใจสองสามปีก็มีคดีความเข้าเรือนจำ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เองน่าจะพูดได้ว่าเหมือนกับว่ามีลูกตั้งแต่อายุน้อยมาก
น้อยมากคือเด็กมากแบบ
อืม
ค่ะ
สิบสี่ได้พ่อ
คุณพ่อสิบสี่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนที่แม่เล่าให้ฟังว่าอ๋อย่าเล่าให้ฟังว่าตอนที่ต้องมาเซ็นเป็นอะไรนะฮะพ่อ
รับรองบุตร
ค่ะ
ใช่เขาบอกว่าต้องไปทำบัตรประชาชนมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นอะอายุสิบห้าแล้วแต่ยังไม่มีบัตร
อืม อ๋อ เพราะอายุยังไม่ถึง
อ๋อ <coughs> ค่ะ
อืม
คือแม่ท้องคือพ่อสิบสี่พอ
ค่ะ
กะทิคลอดก็คือสิบห้าแล้วไม่ได้ไปทำบัตรประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แม่อายุประมาณยี่สิบได้
อืม
อ๋อคุณ
ค่ะ
อือๆ
แม่อายุเยอะกว่าคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะและตอนที่เราคลอดออกมาด้วยความที่คุณพ่อก็อายุน้อยมาก
อืม
อืม
คุณแม่อายุยี่สิบจริงๆแล้วจะว่าไปก็ไม่ได้ถึงอายุน้อยมากแต่ในวัยหนึ่งก็ไม่ได้เป็นคุณแม่ที่พร้อมกับวัยนั้นน่ะว่าอายุ
ใช่
ค่ะ
ยี่สิบต้องมีลูกอ่ะ
อืมอืม
ใช่เรา
แล้วคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรายังไงคะ
ก็ไม่ได้เลี้ยงอะค่ะใช้คำว่าไม่ได้เลี้ยงได้เพราะว่ามีแค่หน้าที่ให้นมแค่ตอนไม่กี่ขวบ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กับป้าไปเลี้ยง
อืม
พี่ขออนุญาตถามทำไมคุณแม่ถึงต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำมาคะ
เอ่อยาเสพติดค่ะด้วยความที่บ้านเราเป็นสลัมเป็นส่วนมากมียาเสพติดอยู่ในตัวอยู่แล้วคือสลัมมันเป็น
ค่ะ อืม
อืม
หลังคาซ้อนหลังคาอะพี่
ค่ะค่ะ
อืม
คนเนี้ยเสพคนนี้ขายมันติดติดติดกันตลอดเวลาแบบ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วทำให้เขาต้องไปเข้าเรือนจำทั้ง
อืม
ค่ะ
คู่
ค่ะ
แต่เรื่องคดีตอนนั้นหนูไม่แน่ใจว่านานหรือไม่นานเพราะหนูอะจำได้ว่าไม่เคยมี moment ที่พูดคุยกับแม่ตอนเด็กว่าแบบรักแม่น่ะไม่มี
อืม
และด้วยความที่หนูบอกเองว่าทั้งที่บ้านเองก็จะมีเรื่องของการเสพยาแปลว่าหนูเติบโตมากับสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดว่ายาเสพติดนี่คืออันนี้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 
ใช่ ใช่ค่ะ ครอบครัวหนูคือเอเจนต์ใหญ่
อืม อืม
พูดได้เลยว่าเพราะว่าสามารถสร้างบ้านหลายๆหลังได้อะแบบ
หรอ
ค่ะ
หนูว่ามันใหญ่คือใช้คำว่าขายของบางหน้า
อืม
หลังบ้านขายยา
บอกว่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่าบางทีการเสพติดบางอันที่ตอนที่คุณแม่เสพเนี่ยมันเป็นการเสพซึ่งเรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีแต่คุณแม่ก็ก็บอกลูกแล้วว่ามันไม่ดี
ใช่
อืม
แต่พอคุณแม่ไปเสพติดปั๊บตรงนั้นเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องมาถึงหนูยังไงบ้างคะ
ให้นมตอนเด็กมากอันนั้นก่อนเข้าคุกครั้งแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือ ถ้าเขาไม่ฉีดยาเ
อืม
ค่ะ
ข้าไปในเส้น
อืม
หนูเองจะไม่กินนม
แสดงว่าหนูก็มีการติด
ติดยาจากนม
นมแม่
ใช่ตอนเด็กเด็กคือทารกนะพี่
อืมอืม จากแม่สู่ลูก
ค่ะ
ใช่ไม่
ที่ผ่านน้ำนมของคุณแม่ออกมา
ใช่ก็
ค่ะ
อืม
คือแบบเขาบอกเอง
และอันนี้ใครเล่าให้หนูฟัง
ตัวแม่เองด้วยค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วคือแม่เคยเล่าว่าแบบเขาไม่ได้อยากมีหนูตั้งแต่ตอนท้อง
อืม
เพราะว่าเหมือนโดนพ่อข่มขืน
อืม
ที่คุณแม่เล่าให้หนูฟัง
ใช่คือแบบเหมือนชอบคอกันแต่ว่าไม่ได้อยากมีอะไรกันแล้วก็เลยข่มขืนแล้วก็เลยเกิดเป็นหนูเขาก็เลยให้เพื่อนกระทืบท้องตอนหนูยังอยู่ใน
โอ้โห อืม
อืม
อันนี้คือแบบหนูก็อืมแต่หนูไม่ได้รู้สึกนะเพราะตอนนั้นอะฟังแล้วมันเด็กไง
ค่ะ
แล้วพอโตมาโอ้โห
อืม
แรงนะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่นี่แรงนะคะ
อืม
ค่ะ
ว่าแบบกระทืบท้องไอ้เพื่อนกระทืบท้องตอนตอนหนึ่งเองนะ
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับว่าอันนั้นคือวิธีคิดของเด็กในยุคหนึ่งที่รู้สึกว่าเขา
อืม
อืม
รับมือกับการแก้ปัญหาท้องไม่พร้อมไม่ได้
อืมค่ะ
อืม
พูดถึงคุณแม่บ่อยมากเลย พูดถึงคุณพ่อสักนิดค่ะ
พ่อก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เลี้ยงเราเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไปเจอกันมาบ้างค่ะแบบ
อืม
อืม
พอคุณพ่อเข้าเอ่อเข้าเรือนจำแล้วก็ฝั่งย่าก็จะพาเราไปหาคุณพ่อ
คือคุณแม่ก็อยู่ในเรือนจำในเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
ใช่
และคุณพ่อ
ก็หลายคดี
อืม
ต้องพูดว่าหลายคดีแต่ส่วนใหญ่คุณแม่อะยาเสพติดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เสพเองขายเองเดินเอง
ค่ะ อืม
เจอ
อืม
ของกลางอันนี้คือฝั่งแม่แต่ฝั่งคุณพ่อก็จะเป็น feel แบบมาเฟียหน่อย
อืม
อืม
มีเรื่องทะเลาะวิวาทหน่อยพยายามฆ่าหน่อย
อืม
ค่ะค่ะ
พยายามฆ่าพกอาวุธปืนผิดกฎหมายตอนนี้คือพ่อป่วยแบบป่วยแรงมากเพราะว่ามีครามีล่าสุดที่หนูเพิ่งไปมาคือต้องเกี่ยวกับไตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วหนู
อืม ๆ
ค่ะ
ก็ต้องแบบไปหาเขาเขาพูดเหมือนแบบสั่งเสียเลยอะ
อืม
อืม
ว่าแบบ
อืม
อยากเจอหน้าลูกครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้เลือดของพ่อกับแม่ก็อยู่ในตัวหนู
ค่ะ
ใช่
ยังไงก็ตามเขาต้องภาคภูมิใจในการที่มีหนูบนโลกนี้
อืม
ต่อให้ตอนแรกเลยหนูบอกว่าเขาไม่อยากมีหนูก็ตามนะคะ มีอะไรอยากจะบอกถึงท่านหรือเปล่าเอ่ย
รักค่ะพ่อแม่หนูรักอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องมันจะเกิดอะไรมาหนูหนูคือรู้สึกว่ามันมันมันช่างมัน
อืม
รักแล้วก็ถ้าอยากให้ช่วยเหลือไงหนูช่วยได้เต็มที่
ค่ะ